มีใบมอบอำนาจทุกอย่างที่น้องสาวค่ะเพราะว่าเดินเรื่องไปเดินที่ประเทศไทยเองตอนนี้ไม่ได้ค่ะ
ครับตอนนี้อยู่ประเทศเยอรมันใช่ไหมครับ
เพราะว่า ใช่ค่ะอยู่เยอรมัน
อ๋ออยู่เยอรมันนะปัจจุบันเดี๋ยวให้น้องสาวชี้แจงอีกทีครับขออนุญาตครับ
ค่ะค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ครับครับ
ค่ะ อันนี้
ค่ะ
แกก็จะชวนไปลงทุนทำบ่อน้ำมันทำถนนออกซื้อรถแมคโครรถ10 ล้ออะไรอย่างนี้ค่ะเขาก็บอกว่าได้กำไรดีหนูแกก็จะโอนเงินมาให้หนูแล้วหนูก็จะโอนให้นายประพลแล้วก็มีสลิปการโอนเงินทั้งหมดเลยค่ะ
พี่สาวไปรู้จักกับเขาได้ยังไง
ก็ใน Facebook ในพระสายมูอะไรอย่างนี้ค่ะ แกก็ ไอ้บูชาพระอะไรอย่างนี้ค่ะ
พี่สาวเคยซื้อเคยเช่าพระจากเขา
ใช่ค่ะ แล้วก็ติดต่อกันได้2 ปี แต่ว่าไม่เคยเจอหน้านะคะ แล้วก็ชวนลงทุนชวนอะไรด้วยอย่างนี้ค่ะ
ชวนลงทุน
ค่ะ แล้วก็มีเพื่อนเยอรมันค่ะ
พี่สาวก็เชื่อ ก็เลยติดต่อลงทุนเขา
ใช่ค่ะ ตอนแรกก็เหมือนจะโอเค แล้วก็เหมือนลงทุนไปมันก็เยอะเยอะแล้วก็ลง
เขาบอกไหมว่าเอาเงินไปทำอะไรที่ชักชวนมาลงทุน
ก็มีไปซื้อน้ำมันแล้วก็ทำป่าอ้อยแล้วก็ตีถนน
น้ำมันอะไรน้ำมันอะไร
เหมือนลงทุนซื้อน้ำมันอะไรอย่างนี้ค่ะ
ตีเส้นอะไรนะตีเส้นถนน
ตีเส้นถนนค่ะ แล้วก็รับทำถนน ค่ะ มีหลายอย่างอยู่ค่ะ
ยอดเงินเท่าไหร่
ประมาณเกือบ4 ล้านค่ะ
เซียนคนนี้ดังในราชบุรีในวงการพระเนี่ยทั่วประเทศอ่ะ ผมพูดง่ายๆรู้ได้เลยฮะเพราะว่าอยากฝากเซียนพระทั้งหลายนะฮะ ผมคิดว่าเนี่ยให้เงินให้ทองไปตอนนี้อย่าไปยุ่งเขาเลยฮะเพราะว่ายังไงเนี่ย ชุดเนี่ยโดนหลอกไปประมาณ20 ล้านนะตอนนี้ครับก็ฝากพี่น้องประชาชนเซียนพระฮะแต่ตอนนี้ยังลอยนวลอยู่ครับ
คดีเนี่ยของพวกผมเนี่ยตั้งแต่2 ปีที่แล้วเนี่ยก็คิดว่าไม่มีอะไรแล้วก็อาจจะแบบปล่อยผ่านเลยนะก็คือประมาณนั้น
ใช่ครับ
แต่เนี่ยมีน้องเนี่ยเพิ่งที่จะเพิ่งมาโดนเนี่ยที่ดอกลงทุนบ่อน้ำมัน แล้วก็ตีเส้นอะไรเนี่ยนะครับเพิ่งจะโดนเมื่อเดือนที่แล้ว
ใช่ครับ
ก็คือมันยังไม่หยุด
สนิทว่าเป็น ผู้มีอิทธิพลคนรวยถูกหวย23 ล้านแล้วก็มาชักชวนให้หนูไปเล่นแชร์กับเขา
ครับ
จากนั้นพอเล่นแชร์เขาก็เหมือนเล่นแชร์แล้วก็ขอยืมเงินแล้วก็มาเล่นแชร์บ้านหนูเหมือนยืมไปแล้วก็ตีเช็คเพื่อ บอกว่าโอเคเดี๋ยวเฮียจะคืนวันนั้นวันนี้นะให้เช็คมาทั้งหมดประมาณ4 ใบค่ะแล้วคราวนี้ก็หลอกพอเราไปขึ้นแล้วเด้งแล้วก็หลอกล่อว่าเดี๋ยวเฮียจะจ่ายให้ก่อนนะอย่าเพิ่งบอกคนอื่นนะอย่าเพิ่งไปขึ้นเช็คนะผ่านมา2 ปีแล้วหนูก็ขึ้นเช็คไปหนูก็ไปแจ้งความแต่เช็คก็คือที่ไปฟ้องร้องไม่ได้ก็คือ3 ใบเนี่ยขาดอายุความเหลือแค่ใบเดียวที่แจ้งความได้เสร็จจากนั้นก็คือเขาก็เหมือนอารมณ์มีคนไปฟ้องยอด หนึ่งเขาก็พูดเหมือนอารมณ์พูดทางเมียมาว่าพี่พ่อกับพี่ชายเขาช่วยได้ถ้าจะแจ้งความไปก็คือเท่านั้นไลฟ์บอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แจ้งความก็ไม่มีประโยชน์
ใช่
ว่า
อะไรลงทุนเรื่องอะไรนะพระ
เรื่องอะไรฮะ
เรื่องพระเครื่อง
เครื่องรุ่น
ให้คุณ
รุ่น 25เนื้อทองคำ
เรื่องให้ยกให้รุ่นอะไรครับ
อันนี้ นะครับ 25เนื้อทองคำ
ลงทุนยังไงแบ่ง
หุ้นกัน
ลงทุนยังไงผลกำไร
ผลกำไรยังไงตกลงเขายังไง
แบ่งผลกำไรกันคนละ คนละครึ่ง
50 50
ใช่ครับ แล้วก็มาหลอกอีกองค์หนึ่งจะเป็น ปลดหนี้เหนือเงิน
มาเหลียว
หลวงปู่หลิว
ใครสร้างใครสร้าง
หลวงปู่หลิวครับ
หลวงปู่หลิวเสร็จแล้วก็ลงทุนนี่คือเอาเงินไปรวมกับเขาใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่ก็คือ
เพื่อที่ไปเช่ามาแล้วมาปล่อยต่อ
มาปล่อยด้วยกันแต่ก็คืออันเนี้ยพระเนี่ยมันไม่ได้มีอยู่จริงคือมันเหมือนเขาเอารูปมาเฉยๆมาหลอกลวงอะครับ
จำหน่ายต่อ ไม่
เหมือนเป็นการไปเอารูปของคนอื่นมาหลอกผมครับว่ามีพระอยู่
เขาหลอกยังไงเขาไปโพสต์หรือไปยังไง
เขาโพสต์หน้าเฟซครับแล้ว
หน้าเฟซบุ๊กเขา
ใช่ครับผมเห็นว่าเขามีชื่อเสียงผมก็เลย
พระอะไรพระอะไรหลวงพ่อ
หลวงปู่หลิวครับ
หลวงพ่อหลิว
ใช่ครับได้ทำการทักไปครับขอเช่าครับ
ราคาเท่าไหร่มูลค่า
แล้วที่ แสนกว่าครับ
แสนกว่าบาทโอนตังมาให้หมดแล้วใช่ไหม
แล้วก็ หลายๆองค์ตอนนี้เหลืออยู่ประมาณ160,000ครับ
ไม่แล้วโอนตังมาให้เขาหมดแล้วใช่ไหม
ผมโอนตังค์ให้เขาหมดเลยครับ
ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ประมาณ2 ปีแล้วพอๆกับพี่คนที่แล้วเลยครับ
2 ปีก็พร้อมกันกับคุณ
ใช่ครับแล้วทีนี้ก็ เหมือนแบบเป็นการแบบไม่เอาพระมาให้ครับเลื่อนนัดไปเรื่อยๆเลยครับแล้วผมก็เห็นคนที่เขามีพระองค์นั้นอยู่จริงๆก็คือเขาลงเหมือนคนนั้นนะเป็นการแอบอ้างครับเอาพระของอีกคนนึงมาหลอกครับ
ที่เขาเรียกว่าถ้าในวงการจะรู้จักในวงการของหลวงปู่หลิวนะครับ แล้วก็มาเอาพระผมไปก่อน แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวอีกอาทิตย์หนึ่งจะมาชำระให้ ก็คือเอาไปประมาณสัก 3-4 องค์นี่แหละครับ ผมมีข้อมูลอยู่ แล้วก็เงียบหายไปเลย นะครับ